ที่นี่คือบ้านนครในเป็นตำนานอันหนึ่งของเมืองสงขลา
บนโลกของเราแทบจะไม่มีอะไรต้านทานอุดมการณ์อันยิ่งใหญ่ ความตั้งใจที่เกิดขึ้นในดวงใจของคน ชาวสงขลาเต็มเปี่ยมไปด้วยความภาคภูมิใจ ว่าครั้งหนึ่งบ้านเมืองของพวกเขา คือศูนย์กลางความเจริญของดินแดนปักใต้ ทั้งทางด้านการปกครอง วัฒนธรรม และเศรษฐกิจ ร่องรอยประวัติศาสตร์ของความเป็นเมืองท่าที่ทรงอิทธิพลมาตั้งแต่ครั้งโบราณกาล สะท้อนอยู่ในข้าวของเครื่องใช้ เสาไม้และแผ่นกระเบื้อง อิฐทุกก้อนทุกซอกทุกมุมของพิพิธภัณฑ์บ้านนครใน
มันเป็นธุรกิจที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไทยในอดีตกล้าพูดคำนี้ได้เลยเมื่อก่อนภาคใต้เนี่ยถ้าจะซื้อของนะ ต้องมาสงขลา เพราะเมืองสงขลาเมื่อก่อนมันไม่มีถนนเอเชีย มันมีทางเรืออย่างเดียวเจริญมานานร้อยกว่าปีฮะเป็นศูนย์กลางการค้าเลยแล้วมันก็หลับไหลไปตามกาลเวลา
ด้วยฐานะอันมั่งคั่งของชาวสงขลาในอดีต สู่การส่งลูกหลานไปศึกษาวิชาความรู้ยังเมืองหลวงและต่างประเทศ ในช่วงเวลาเดียวกันนั้น แหล่งการค้าที่เคยเฟื่องฟู ได้ถูกลดทอนความสำคัญลงไป เมื่อเส้นทางการคมนาคมสายใหม่ ทั้งทางรถไฟ และถนนราดยาง ถือกำเนิดขึ้น ในดินแดนปลายด้ามขวานทอง ก่อเกิดเป็นเมืองเศรษฐกิจแห่งใหม่ ส่งสงขลาสู่การหลับไหล อาคารบ้านเรือนต่างๆ บนถนนนครในย่านการค้าซึ่งทอดตัวอยู่ภายในแนวกำแพงเมืองเก่า ถูกทิ้งร้าง บรรยากาศยามค่ำคืนเงียบเหงา จนชาวบ้านพากันเรียกชื่อใหม่ว่าถนนนครนอน บัดนี้ถึงเวลาแล้ว ความเก่าแก่ เก่าเก็บ ภายในเมืองเก่าสงขลา ถูกเพิ่มเติมเสริมแต่ง กลายเป็นผืนดินแห่งความขลังอันทรงพลัง กระจ่าง จารุพฤกษ์พันธ์ นักธุรกิจเจ้าของร้านทอง และอดีตวุฒิสมาชิกจังหวัดสงขลาขออาสาเป็นตัวแทนคนรักบ้านเกิด ควักทุนส่วนตัว เนรมิตอาคารจีนเก่าแก่อายุเกือบ สองร้อย ปี สร้างเป็นพิพิธภัณฑ์ชุมชน พร้อมให้ชื่อบ้านนครใน อุทิศให้เป็นบ้านของชาวสงขลา บ้านของชาวปักใต้ บ้านของคนไทยทุกคน
ผมมาจากบ้านนอก แล้วเคยมาเรียนหนังสือเมื่อ สองสี่เก้าแปด ที่มหาวิทยาลัยวุฒิและมาประสบความสำเร็จที่นี่ผมมีความตั้งใจเลยว่าสักวันหนึ่งผมอยากจะเอาเมืองนี้กลับมา จะฟื้นตำนานนี้กลับมาให้ได้มีแค่ไหนทำแค่นั้นซื้อบ้านตกแต่งและผมเปิดฟรีทุกอย่างและภรรยาผมซึ่งเสียชีวิตไปแล้วสนับสนุนเต็มที่ บอกให้ทำ เพราะผมอายุแปดสิบเอ็ดแล้วรอให้มีเงินนะฮะเมื่อไหร่เวลาผมจะหมดผมก็ต้องเดินก่อนแล้วเราทำสำเร็จวันเสาร์อาทิตย์เมื่อก่อนนี่นะตอนก่อนโควิดนะสี่ห้าร้อยคนวันธรรมดาร้อยกว่าคนไม่อย่างนั้นเมืองมันไม่เกิดฮะถ้าไม่มีใครเสียสละบ้างมันได้กับเมืองครับมีความสุขตรงนี้ครับ
สนับสนุนการเดินทางโดย น้ำมันเครื่อง Idemitsu